นี่ครับก็เป็นการรวมกลุ่มรวมตัวกันท่านผู้ชมครับที่สภ.เมืองนนทบุรีนะฮะ
พี่เสื้อดำเถิบนิดนึงเอาพอ อ่ะ
แต่ว่าเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงคืบหน้าคดีนะครับบอกว่าพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยครับผมรวมถึงการสอบปากคำ หลายปากเนี่ยนะครับผม
5ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของหลักฐานต่างๆ ที่เราเห็นปรากฏไว้แล้วก็ทางเจ้าที่ตำรวจเองอะไรสำนวนต่างๆเรามองว่าอะไรที่เราอยากจะให้มีความชัดเจนมากขึ้นบ้าง
คือตอนนี้ถ้าเป็นไปได้ คืออยากให้ผ่าพิสูจน์ศพน้องเขา ใหม่ดีกว่าค่ะ แล้วก็เปลี่ยน โรงพยาบาล และเปลี่ยน คุณหมอที่จะผ่าพิสูจน์ด้วยค่ะ คือเจ้าหน้าที่ คือเปลี่ยนใหม่หมดดีกว่า